สวัสดีค่ะ สวัสดีทักทายนะคะ วันนี้นะคะก็ได้พาเพื่อนๆมาชมที่นี่เลยค่ะ วัดมเหยงนะคะ พอดีว่ามาทำงานนะคะ มาทำงานด้วยแล้วก็ พามาชมโบราณสถานที่วัดมเหยงนะคะ ดูสิคะ อันนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะคะ เราก็จะเดินไปยัง ด้านหน้านะคะ เพื่อที่จะไปดู พิพิธภัณฑ์นะคะ ไปดู หินที่สวยงาม นี่เลยนะคะ นี่ก็จะเป็นทางเดินที่เราจะเข้ามายังตัวปราสาทนะคะ นี่เลยค่ะ ยังคงความสวยงามอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีความเป็นเอกลักษณ์ของเขาอยู่นะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะพาเดินดูรอบๆเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ โอ้ ร่มรื่นมากๆเลยนะคะ เป็นธรรมชาติมากๆเลย วันนี้นะคะเราก็มาทำงานนะคะ แล้วก็ได้มาดู ได้มาเที่ยวด้วยนะคะ พอดีว่าแฟนทำงานอยู่ที่วัดมเหยงนะคะ ก็เลยได้มีโอกาสมาเที่ยวชมค่ะ ดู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  นี่เลย สวยงามมากๆ ดูสิคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราเดินไปเที่ยวชมกันต่อเลยนะคะ นี่เลย ว้าว สวยงามมากๆเลยนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ ร่มรื่น ร่มเย็นมากๆเลยนะคะ ลมพัดเย็นสบายมากๆค่ะ อืม ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินดูบริเวณรอบๆอยู่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ นี่นะคะ สวยงามมากๆค่ะ ยังคงสภาพดีมากๆเลยนะคะ